สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้นะครับก็ ro Story นะเป็น Podcast นะครับวันนี้เพราะว่าข้อมูลที่เป็นรูปภาพหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยมันหาไม่ได้นะครับแต่มันเคยมีอยู่ในความทรงจำและก็ถ้าเกิดว่าใครหลายคนเนี่ยมีหนังสือไอ้พวกหนังสือเกมนะเก็บไว้อยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะไปอ่านดูข้อมูลเสริมได้ ก็ ro Story วันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงเรื่องของ Global Project ในเกม Ragnarok Online และก็อาชีพพิเศษที่คนไทยหลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านตาในหน้าหนังสือในปกหนังสือคืออาชีพนักมวยครับ ก็ต้องเริ่มเท้าความก่อนว่าเกม Ragnarok เนี่ยมันเปิดมานานแล้วใช่ไหม เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสอง สองพันสาม แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีการอัปเดตพัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง patch Global Project ก็คือพวกเมืองอามัตสึอะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนั้นมันว้าวมาก แล้วก็มาว้าวมากที่สุดเนี่ยตอนที่อัปเดตอโยธยา อ่า เพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยลงโฆษณาในทีวีแล้วนะ patch อโยธยามาแล้วอะไรอย่างนี้มีหนังสือเป็นปกของตัวเองเป็นปกอโยธยาโดยตรง แล้วก็ใส่ความเป็นไทยลงไปในเกม แล้วก็จั่วหัวโตๆเลย เตรียมพบกับอาชีพใหม่นักมวย จนตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วครับ นักมวยแม่งยังไม่เข้าเลย คุณอาจจะคิดว่าเอ้ย ตอนนั้นมันน่าจะมั่วครับ ไม่น่าจะมีจริงหรอก แค่เห็นรูป เอ็น พี ซี เป็นนักมวย แล้วก็บอกว่าอาชีพนักมวย เอ็น พี ซี มันจะทำรูปตัวละครเป็นยังไงก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผม มันเป็นข้อมูลเรียกว่าเชิงวงใน แต่ก็ไม่วงในขนาดนั้น เขาเรียกว่าเป็นแผนงานโรดแมปดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเล่าอย่างนี้ ใน Global Project เนี่ยมีความย้อนแย้งอยู่หลายอย่าง แล้วก็มีจุดที่ ดีมากๆ และก็จุดที่ผิดพลาดรวมถึงความน่าเสียดายในแผนการดำเนินงานของตัวบริษัท Gravity นะครับ อ่ะ Global Project เนี่ยมันเริ่มต้นด้วยการที่ เอ้ย ประเทศที่เอาไปเปิดเนี่ย มันขายดีเว้ย เออ มีประเทศนั้นประเทศนี้ภูมิภาคนั้นภูมิภาคนี้ เราควรจะตอบแทนประเทศเหล่านี้ หรือเราควรจะเอาใจผู้ให้บริการที่เอาเกมเราไปเปิด ด้วยการทำเมืองของประเทศนั้นดีกว่า อ่า นี่คือแนวคิดแรก Global Project แล้วเขาก็ทำมาเมืองอามัตสึของญี่ปุ่น เมืองคุนหลุนของไต้หวัน ลั่วหยางของจีน อโยธยาของไทย มอสโคเวียรัสเซีย บาซิลิตบราซิล เดวาต้าอินโด พอร์ตมาลายาฟิลิปปินส์ แล้วก็ล็อกลิตเป็น ยู เอส อเมริกา ทีนี้ หลายอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยุ่งเหยิงพอสมควร ไม่ว่าจะเป็น เฮ้ย ทำ patch ทำ map ออกมาแล้ว มันไม่เสร็จ อย่างเช่นอโยธยา มีโรงแรมใน map แต่ไม่มี เอ็น พี ซี ที่เป็นโรงแรม มี quest เนื้อเรื่องเสือสมิง แต่ไม่มีเสือสมิง แล้วก็เหมือน quest จะไปต่อได้ แต่เหมือน quest ก็ยังไม่จบ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นเรื่องของ ยู เอส ที่เป็นทีมคาวบอยอัปเดตเข้ามาในปี สองพันสิบเจ็ด แต่อาชีพมือปืนอัปเดตก่อนหน้านั้นเป็น สิบ สิบ ปี โดยที่อาชีพมันยังไม่เข้าตามมาอะไรอย่างเงี้ยก็มี แล้วก็เคยเรียกว่ามีจุดที่ดูไม่สมเหตุสมผล ซึ่งจริงๆมันมีที่มาที่ไปครับ ผมจะเล่าให้คุณฟังอย่างนี้ อ่ะ Global Project เนี่ยเขาประกาศมาว่า เอ้ย เดี๋ยวเราจะทำ Global Project นะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มทยอยอัปเดต อัปเดต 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 แล้วมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับอาชีพ Expand หรืออาชีพคลาสเสริมใช่ไหมอ่ะ หลายคนก็เห็นเลยว่าแบบ เฮ้ยเนี่ย โอ้โห เมืองอามัตสึว่ะ เดี๋ยวมีอาชีพนินจา เฮ้ย ปายอนเนี่ยเป็นเมืองเกาหลี เดี๋ยวมีอาชีพเทควันโด อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทีนี้คุณเริ่มเห็นความสัมพันธ์ไหม ว่า เฮ้ย เมืองของอาชีพนั้น มัน เมืองของประเทศนั้นอ่ะ มันมีอาชีพเฉพาะ ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยเขาบอกว่า อันเนี้ยนะ ผมไปได้ข้อมูลมาที่จากทีมงานที่เคยทำงานเบื้องหลังตอนนู้นแล้วกัน อ่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในพวกสื่อต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีการติดต่อกับบริษัทค่ายเกม บริษัทค่ายเกมผู้ให้บริการตอนนั้นเนี่ย ก็ติดต่อกับทางบริษัทแม่ที่เกาหลี โดยโรดแมปที่เขาให้ทางค่ายเกมตอนนั้นน่ะ โรดแมปจากเกาหลีอ่ะ เขาส่งมา เขาบอกว่า เออ เราอ่ะจะทำ global project นะ global project เนี่ยจะมีความพิเศษ จะเป็นธีมเมืองของประเทศนั้นๆ จะมีธีม dungeon จะมีธีม monster และพิเศษสุดๆ เราจะมีอาชีพสำหรับประเทศนั้น พูดง่ายๆครับว่าถ้าญี่ปุ่นธีมเมืองของมันคือญี่ปุ่น อาชีพคือนินจา ธีมของคุนหลุนเนี่ยเป็นธีมเซียน อาชีพของมันเนี่ยจะเกี่ยวกับเซียน ธีมเมืองจีนเนี่ยเป็นนักรบในนักรบจีนจินซีอะไรพวกนี้มันน่าจะเป็นธีมนักรบ ส่วนธีมประเทศไทยเนี่ยเป็นไทยโบราณ และก็วางแผนมาแล้วว่าจะทำอาชีพนักมวย แต่ล่มทำโปรเจกต์ไปได้ครึ่งทาง ทำ map แล้วทำมอนทำ quest แต่ยังไม่เติมรายละเอียดไม่เติม detail ยังไม่ทำอาชีพ ยังไม่ได้คิดคลาสที่แบบลงลึกแต่คิดชื่อคลาสมาแล้ว เสร็จแล้วก็เกิดอาการล่ม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาทำ Ragnarok สอง จากข้อมูลที่เขาเล่ามานะ เขาบอกว่าโปรเจกต์เนี่ยมันเริ่มแล้ว แต่มันล่ม เพราะว่าเอากำลังคนกับทุนทรัพย์ทั้งหมดอะไปลงกับเกม Ragnarok Online สอง แล้วมันก็เจ๊งหนึ่ง เจ๊งสอง เจ๊งสาม ทีนี้ก็เลยล่ม ล่มแบบว่า เออไม่ทำแม่งแล้ว ทำแค่แบบแค่นี้แหละ ได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้น ไม่ทำเพิ่ม เหมือนอโยธยาที่มาแบบพิการ เหมือนจะมาเสร็จแต่ก็ไม่เสร็จ กลายเป็นเมืองหลงหลงเหลงเหลงอะไรเงี้ย ประมาณนั้นครับ แล้วก็ คุณจะสามารถเห็นความต่อเนื่องได้ก็คืออย่างเช่นล็อกลิดที่เป็นเมืองของคาวบอยอเมริกาสมัยก่อนอ่าย้อนยุคเข้าไปใช่ไหมเป็นเวสไวอะไรพวกนี้ ก็ เอาอัพตามมาเพราะว่าอาชีพที่มันยังไม่มีเมืองของมันน่ะคือ Gunslinger หรือ Rebel อาชีพมือปืน แต่ไม่มีธีมเมืองของตัวเองเขาก็เลยทำ map ล็อกลิดมาให้ในตอนหลัง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอาชีพใน Global Project ที่ตั้งต้นมาเนี่ยมันมีสี่เมืองก็คืออ่าเป็นญี่ปุ่นไต้หวันจีนไทยแล้วก็จะทำคลาสเฉพาะเมืองเนี่ยให้กับสี่เมืองนี้ก่อน เสร็จแล้วพอตอนหลังมันล่ม Global Project หลังจากนั้นทั้งหมดอ่ะก็เลยไม่ได้ทำเป็นธีมที่จะมารองรับกับอาชีพของประเทศนั้นแล้วก็ทำเป็นแค่ map กับ quest และก็มอนเฉพาะซึ่งมันก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างครบสมบูรณ์มากกว่าไอ้สี่ Global Project สี่เมืองแรกใช่ไหม เพราะว่าอันนั้นนะเขากะจะทำมาเพื่อรองรับอาชีพแล้วก็รองรับ quest อาชีพ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นที่เมืองล็อกลิชเมืองที่เก้าที่เขาทำมาเพื่อรองรับกับอาชีพที่เคยปล่อยออกมาก่อนก็คือ Gunslinger แต่พอเขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ย้าย Gunslinger ไปอยู่ล็อกลิชนะแต่ใส่ item ของ Gunslinger ทั้งหมดเข้าไปในล็อกลิชแทนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับใครที่มีหนังสือเล่มเก่าๆของ ro ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะคุณลองไปค้นดูในปกเล่มปีประมาณสักช่วง สองพันสี่ ก็คุณก็จะค้นพบว่ามันจะมีเขียนแหละจากทีมงานหนังสือว่ามีข่าวออกมานะครับว่าเราจะมีอาชีพนักมวยเราจะมีอาชีพคลาสใหม่เพิ่มเติมจากอาชีพหลักดั้งเดิมของเกมอะไรอย่างเงี้ยลองไปหาดูกันได้ครับแล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับ Global Project เท่าที่ผมจำได้นะถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมคิดเรื่องไหนออกเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ว่าประวัติศาสตร์ของเกม ro มากกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยมันมีอะไรบ้างและก็หลายอย่างเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังพอสมควรครับมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่หรอกวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบายครับผมอย่าลืมกดซับกันด้วยนะ